วิธี ปั๊มเงินในฟาร์มวิลล์นะครับ จังหวะที่มันออฟไลน์กับออนไลน์นะครับ สังเกตเครื่องหมายตอนนี้ออฟไลน์นะครับ เดี๋ยวรอจังหวะที่มันออนไลน์แวบเดียวนะครับ อ้าว ไม่ยอมบอกอ้าวออนแล้วครับ เข้าไปเลย กดได้ไม่จำกัดครับ กดเข้าไป ได้ครั้งละ1เหรียญทองครับ กดให้นิ้วหงิกไปเลยครับ กดแม่งสักล้านทีมก็ได้ล้านเหรียญนะครับ คุ้มหรือเปล่าต้องคิดเอาเอง
ไหวปะ